ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คำถามล้อเล่นของเย่เฉินทำให้ซ่งรูอี้ตกตะลึงไปชั่วขณะ แม้ใบหน้าเย่เฉินไม่เป็นที่คุ้นเคย แต่เธอบอกได้จากชุดของเขาว่าเป็นทหารม้าองครักษ์ที่นี่ นอกจากนี้ตนเองดูแลที่นี่มาตลอด เป็นไปไม่ได้จะมีคนอื่นลอบเข้ามา ดังนั้นสาเหตุที่ทำให้เธอตกตะลึงคือทหารม้าองครักษ์เพียงคนเดียวจะกล้าพูดกับเธอแบบนี้ได้อย่างไรซ่งรูอี้รู้สึกขุ่นเคือง มองเย่เฉินด้วยความเครียดแค้น ในแววตาเต็มไปด้วยความเย็นเยือก เธอใช้พลังวิญญาณเรียกกระบี่ออกมา ปลายกระบี่ชี้ตรงไปที่ลำคอของเย่เฉิน ในสายตาซ่งรูอี้ เย่เฉินเปรียบเหมือนคนตาย เธอเหลือบมองเย่เฉินเงียบๆ พูดเสียงเบา สามารถตายใต้คมกระบี่ของฉัน ถือว่าไม่เสียชาติเกิด เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ความมั่นใจเป็นเรื่องดีแต่หากมั่นใจมากเกินไป สิ่งต่างๆอาจพลิกผัน ขณะที่พูด เขามองกระบี่พุ่งตรงเข้ามา ในใจปราศจากความตื่นตระหนก กระบี่ขับเคลื่อนด้วยพลังวิญญาณ เป็นไปไม่ได้ที่นักรบทั่วไปจะต่อต้าน แต่สำหรับเย่เฉิน การโจมตีด้วยพลังวิญญาณประเภทนี้ ไม่เป็นภัยคุกคามแม้แต่น้อย ซ่งรูอี้ยืนมอง รอให้เลือดเย่เฉินกระเซ็นออกมาในระยะห่างไม่กี่เมตร เย่เฉินก้าวออกมาเผชิญคมกระบี่เดินเข้าไปในห้อง ขณะเย่เฉินก้าวผ่านกรอบประตู กระบี่บินมาถึงเบื้องหน้าเขา คมกระบี่ส่องประกายซีดจาง พุ่งเข้ามารวดเร็วราวผ่าไม้ไผ่ ใบหน้าเย่เฉินไม่แสดงความกลัว พลังวิญญาณถูกส่งไปยังแขนขวาของเขา ออร่าพลังวิญญาณที่ทรงพลังทำให้สีหน้าของซ่งรูอี้เปลี่ยนไปด้วยความหวาดกลัวทันที เธอไม่อาจจินตนาการ ทหารม้าองครักษ์เพียงคนเดียวจะทรงพลังมากขนาดนี้หากพลังของเธอเหมือนกระแสน้ำเชี่ยว พลังที่ปล่อยออกมาจากเย่เฉิน เหมือนดั่งแม่น้ำไร้ที่สิ้นสุด เวลานี้ เธอเข้าใจทันที คนผู้นี้ไม่ใช่ทหารม้าองครักษ์แน่นอน ขณะเดียวกัน มีเพียงเสียงคมชัดในอากาศ กระบี่เงินเปรียวบางของเธอถูกมือเย่เฉินคว้าได้อย่างง่ายดาย กระบี่ดูเหมือนพยายามดิ้นรน ตัวกระบี่สั่นสะท้านรุนแรง แต่ถึงอย่างนั้นยังไม่อาจหลุดออกจากมือของเขาไม่แม้แต่ทำให้ข้อมือเย่เฉินสั่นแม้แต่น้อย เย่เฉินถือกระบี่ของซ่งรูอี้ในมือขวาอย่างง่ายดาย ปิดประตูด้วยมือซ้าย เขาก้าวไปหาซ่งรูอี้ที่ยืนตะลึง ถามด้วยรอยยิ้ม สาวน้อย กระบวนท่าสังหารคุณมีอะไรอีก อูเฟยเยี่ยนไม่สอนวิธีเปิดนีหวานกงให้หรือ คุณ คุณ ซ่งรูอี้เพิ่งรู้แจ้งเพียงสองปี ยังไม่มีโอกาสพบหน้าอิงจูด้วยซ้ำแน่นอนยังไม่มีโอกาสได้รับความสามารถเปิดนีหวานกงที่ใช้ทำลายตัวเอง ที่ทำให้เธอตื่นตระหนกคือ ชายตรงหน้าอายุมากกว่าเธอเพียงไม่กี่ปี กลับมีพลังน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ที่ทำให้เธอไม่อยากเชื่อมากกว่าคืออีกฝ่ายกล้าเรียกอิงจูด้วยชื่อนี่เป็นโทษประหารอย่างไม่อาจให้อภัยในพวกชิงหุ้ยไม่มีใครได้รับการยกเว้นแม้แต่ทายาทสายตรงตระกูลอูเธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวถามเย่เฉินอย่างประหม่าคุณคุณเป็นใครเย่เฉินยิ้มพลางพูดว่าฉันแซ่เย่ชื่อตัวเดียวคือเฉินเย่เฉินคือชื่อฉันแห่ฟ้าตาข่ายดินที่พวกคุณกางไว้ที่ไนจีเรียที่ต้องการจับคือฉันคุณซ่งรูอี้ตื่นตระหนกเธอถามอย่างลังเลคุณคุณบอกฉันทำไมเย่เฉินหัวเราะมองดูเธอย้อนถามว่าไม่ใช่คุณถามฉันหรือฉันซ่งรูอี้หายใจไม่ออกความหวาดกลัวปรากฏในแววตาพึมพำฉันถามคุณคุณคุณไม่จำเป็นต้องบอกรายละเอียดเช่นนี้คุณคุณคงไม่คิดให้ฉันรอดชีวิตนั่นนั่นเป็นเหตุผลทำไมคุณพูดตรงไปตรงมาใช่ไหมรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเย่เฉินพูดว่าคุณฉลาดมากใบหน้าส้มรูอี้ซีดขาวด้วยความหวาดกลัวเธออายุยี่สิบสี่เพิ่งรู้แจ้งวิธีแห่งเต่าเพียงสองปีเธอเป็นความหวังเดียวในรอบหลายร้อยปีของตระกูลแน่นอนเธอหวาดกลัวความตายแต่เมื่อคิดว่าอีกฝ่ายพูดตรงไปตรงมาคงไม่ให้โอกาสเธอรอดชีวิตดังนั้นเธอบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์กัดฟันพูดกับเย่เฉินนี่ไม่สำคัญฉันภักดีต่ออิงจูหากฉันตายใต้เงื้อมือคุณวันนี้อิงจูต้องตอบแทนตระกูลฉันเต็มที่ฉันแม้ตายก็ไม่เสียดายโอ้เย่เฉินเม้มริมฝีปากมองดูเธอยิ้มพลางพูดว่าคุณพูดเช่นนี้อย่างนั้นฉันไม่คิดฆ่าคุณแล้วหากฉันพาคุณกับทหารมาองครักษ์ที่นี่หลบหนีไปอูเฟยเยี่ยนจะคิดว่าคุณทรยศเธอหรือไม่ บทที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ซ่งรูอี้มองเย่เฉินด้วยความหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมหลังจากอึ้งไปพักใหญ่เธอพูดด้วยสีหน้าหนักแน่นฉันยินดีตายเพื่อแสดงเจตจำนงภักดีต่ออิงจูพูดจบเธอรวบรวมพลังวิญญาณไว้ในฝ่ามือยกมือขึ้นฟาดเข้าหน้าผากด้วยกำลังสิบส่วนการตบนี้ทั้งทรงพลังทั้งหนักหน่วงเห็นได้ชัดใช้กำลังทั้งหมดของเธอหากฝ่ามือนี้ตบบนหน้าผากคงฟาดสมองเธอจนแหลกเหลวเย่เฉินคิดไม่ถึงหญิงสาวผู้นี้อายุไม่มากความเด็ดขาดกลับไม่น้อยพูดไม่ลงรอยก็ยินยอมตายเพื่อแสดงความภักดีดูเหมือนเธอไม่คิดมีชีวิตรอดอารมณ์ออกจะรุนแรงเกินไปหน่อยจริงๆเย่เฉินยังไม่คิดให้เธอตายอย่างไรเก็บเธอไว้ยังมีประโยชน์จะให้เธอตายที่นี่ได้อย่างไร ดังนั้น เย่เฉินทิ้งกระบี่ในมือขวาอย่างรวดเร็ว ยื่นมือจับฝ่ามือของเธอที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณ ขณะมือเรียวเล็กถูกยึดไว้ในฝ่ามือ เขาถ่ายทอดพลังวิญญาณออกไป ผนึกร่างของเธอไว้โดยตรง ตั้งแต่เกิดมาซ่งรูอี้ไม่เคยสัมผัสเนื้อแนบเนื้อกับชายแปลกหน้า ตอนนี้ถูกเย่เฉินจับมือ เธอรู้สึกทั้งละอายทั้งเคียดแค้น ยังไม่รู้พลังยุทธตนเองถูกผนึก ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง คนหยาบช้า ปล่อยฉัน ได้ได้ เย่เฉินพยักหน้า ปล่อยมือของเธอทันที ซ่งรูอี้คิดอยากตายอย่างเด็ดเดี่ยว แม้พลังวิญญาณในมือเธอจะหายไป แต่พลังพื้นฐานยังคงอยู่ ทันทีที่เย่เฉินปล่อยมือ ฝ่ามือของเธอฟาดลงบนศีรษะโดยตรง ขณะนี้ดวงตาที่จ้องมองไปยังเย่เฉินแทบปะทุออกมา เธอตะโกนด้วยความเกลียดชังเหลือจะกล่าว เย่เฉินใช่ไหม แม้ฉันตายเป็นผีก็ไม่ปล่อยคุณไป ฝ่ามือทรงพลังและหนักหน่วงตบลงบนหน้าผากของเธอ ผู้เสียงตบดังก้องในห้องทำงาน หน้าผากขาวอวบอิ่มของซ่งรูอี้ถูกตบเป็นสีม่วงแดงทันที เมื่อปรากฏบนใบหน้าที่งดงามเย็นชา ดูไม่อาจเข้ากันได้จริงๆ เมื่อเห็นเธอเจ็บปวด เย่เฉินส่ายศีรษะ พูดล้อเลียน ตบหน้าตัวเองเสียได้ ทนดูไม่ได้จริงๆ ใบหน้าซ่งรูอี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวด รู้สึกเธอยังไม่ตาย มองฝ่ามือขวาไม่อยากจะเชื่อ ฝ่ามือที่เคยละเอียดอ่อน นิ้วเรียวทั้งห้าตอนนี้บวมพอง ดูแล้วไม่ต่างจากตีนเป็ดนุ่มๆ เธอรู้สึกสับสน คิดกับตัวเองด้วยความหวาดกลัว เป็นไปได้อย่างไร ฉันใช้พลังไปสิบส่วน ทำไมยังไม่ตาย เธอใช้ความคิดเชื่อมโยงกับพลังวิญญาณในร่าง พบว่าตันเถียนและเส้นลมปราณทั้งหมดถูกผนึก กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ เธอมองเย่เฉินด้วยความตื่นตระหนก โพล่งออกมา คุณ คุณปิดผนึกการบ่มเพาะของฉัน ใช่ เย่เฉินพูดเสียงเบา จากนี้ไปคุณเป็นคนไร้ประโยชน์ที่นี่ ทหารม้าองครักษ์ทุกคนสามารถฆ่าคุณได้ซ่งรูอี้รู้ว่าพลังของเย่เฉินยากจะอย่างรู้ คาดเดาว่าเขาต้องเป็นศัตรูลึกลับที่พวกชิงหุยพยายามค้นหา เธอกัดฟันพูดว่า เช่นนั้นให้พวกเขามาล้างแค้นให้ทหารม้าที่ตายไปเถอะ ฉันไม่กลัวความตาย แต่คุณจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นาน ไม่จำเป็นต้องให้อิงจูลงมือ แค่สามผู้อาวุโสก็สามารถฆ่าคุณได้ เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม สุนัขแก่สามตัวฆ่าฉันได้หรือไม่พักไว้ก่อน ฉันบอกไม่อนุญาตให้คุณตาย ไม่เช่นนั้นคงฆ่าคุณไปแล้ว ไว้ชีวิตคุณยังมีประโยชน์มากกว่าซ่งรูอี้มองเย่เฉินด้วยความประหม่า ถามว่า คุณคิดทำอะไร หากฉันคิดไม่ผิด คุณจะนำทหารมาองครักษ์และนักรบไร้ชีวิตจากไป คุณปิดผนึกการบ่มเพาะของฉันได้อย่างง่ายดาย แน่นอนคุณสามารถกำจัดพิษในร่างพวกเขา พวกเขาจะยินดีรับใช้คุณ แต่ฉันซ่งรูอี้ไม่ยอมก้มศีรษะให้ คุณไว้ชีวิตฉันเป็นการเก็บระเบิดเวลาไว้กับตัวเอง หากมีโอกาสฉันต้องฆ่าคุณแน่นอน ฉันแนะนำให้คุณฆ่าฉันเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต เย่เฉินเลิกคิ้ว เม้มริมฝีปาก จุจุซ่งรูอี้ ชื่อนี้ค่อนข้างตกยุค ล้าสมัยมาก ดูไม่เหมาะกับหญิงสาวเช่นคุณ เกี่ยวอะไรกับคุณ ซ่งรูอี้กัดฟันแล้วพูดว่า ในสมองมีความคิดชั่วร้ายอะไร ทำไมไม่รีบฆ่าฉันโดยเร็ว เย่เฉินพูดเหมือนพึมพำกับตัวเอง พูดตามตรง ชื่อนี้ไม่ตรงกับนิสัยคุณ หยกเป็นอัญมณีล้ำค่าของชาวจีนเรา เป็นสิ่งงดงามอ่อนโยนไร้ทิฏฐิ ให้ความรู้สึกสดชื่นแจ่มใส ทำให้เบิกบานใจ เมื่อย้อนกลับมาดูคุณ แม้แต่เศษเสี้ยวของหยกยังไม่มี เหมือนสุนัขเห่าส่งเสียงหนวกหู ในหมู่บ้านมีสุนัขตัวน้อยตัวใหญ่ มีทั้งสวยงามและน่าเกลียด มีทั้งดีและไม่ดี คุณไม่ใช่ตัวใหญ่ที่สุด ไม่สวยงามที่สุด ไม่ใช่ตัวน่ารักที่สุดด้วยซ้ำ แต่เป็นตัวที่หาวดังที่สุดแน่นอน คุณ คุณผายลมซ่งรูอี้ไม่คิดว่าเย่เฉินจะทำให้เธออับอายมากถึงเพียงนี้ ตวาดออกมาด้วยความขุ่นเคือง คนแซ่เย่ ดีที่สุดให้ฆ่าฉันเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นคุณฉันไม่อาจร่วมฟ้าเดียวกัน ดี เย่เฉินพยักหน้า พูดด้วยรอยยิ้ม พูดตามตรง ฉันไม่ชอบเลี้ยงสุนัขสักเท่าไหร่ บางครั้งเห็นสุนัขอวดอ้างบารมีเจ้านาย เห่าเสียงดังจนน่าปวดหัว แต่จู่ๆตอนนี้ฉันรู้สึก หากสามารถฝึกสุนัขดุร้ายให้เชื่อฟัง ประพฤติตัวดีเชื่องเชื่อ เรื่องนี้ควรเป็นสิ่งน่าพึงพอใจ ซ่งรูอี้กัดฟัน พูดอย่างเกรี้ยวกราดทีละคำ ฉันไม่ใช่ สุนัข เย่เฉินยิ้มแย้ม พูดว่า แน่นอน ฉันรู้คุณไม่ใช่ ฉันแค่ใช้สุนัขเป็นคำอุปมา ถ้าดูถูกสุนัข ฉันยินดีขอโทษสุนัขตัวนั้น พูดจบ สีหน้าของเขาเปลี่ยนแปลงเป็นเคร่งขรึม เปลี่ยนเรื่องถามเธอว่าซ่งรูอี้ใช่ไหม ตอนนี้คุณเป็นนักโทษของฉัน ฉันบอกคุณเป็นอะไร คุณก็เป็นอย่างนั้น คุณมีคุณสมบัติอะไรมาพูดพล่ามน่ารำคาญ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ